สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ยู ทีซี
ยู ทีซี
ซี Happy Life
ซี Happy Life เย้
เราจะมา happy กันเป็นประจำนะที่
ใช่แล้ว
ใช่ค่ะ
UTCC Station ครับ
ใช่แล้วค่ะ ที่นี่นะคะจะรวบรวมเรื่องราวทั้งในและต่างประเทศ รับรองติดตามเราไว้ไม่ตกเทรนด์แน่นอนค่ะ
แต่ก่อนอื่นนะคะต้องอย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้กับพวกเราด้วยนะคะ
ใช่ครับบอกเลยว่าวันนี้ไม่มีใครยอมใครแล้วเทปที่แล้วเนี่ยเรียกว่าเริ่มต้นแต่รอบนี้เนี่ยฟาดฟันสุดๆไปเลยประวัติก็เลยว่าวันนี้เนี่ยคนที่ดูวันเนี้ยชอบเรื่องของใครมากที่สุดจันหมวยเริ่มก่อน
ค่ะ อ่า ค่ะ เริ่มไปที่ท่องเที่ยวก่อนเลยนะคะ รายงานจาก World Tourism ค่ะ Organization ค่ะ ยู เอ็น ดับเบิลยู ที โอ ค่ะ ปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะระบุว่านักท่องเที่ยวทั่วโลกกว่า
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใช้สมาร์ทโฟนมือถือ
ใช้ทุกคนใช
อ่ะทุกคน้มี
นะคะเป็นเครื่องมือหลักในการวางแผนท่องเที่ยว
อืม
เราก็รู้อยู่แล้วว่า ปัจจุบันเนี่ยเราเริ่มใช้ เอ ไอ ในการวางแผนการ
อ่
ใช่
ท่องเที่ยว
า
แล้ว
นะ
จริงครับ
เริ่มทานอาหารด้วยใช่ไหมคะ
จริงครับ
นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจองตั๋วที่พักต่างๆ เราก็ใช้ตัวสมาร์ทโฟนนี่แหละหนึ่งเครื่อง
ใช้
โอ้โห
ใช้ได้หมดเลย
แอปพลิเคชันอืม
เป็นหนึ่งอวัยวะ
นะคะ ใช่
ใช่เราใช้แอปพลิเคชันหมด
งอกขึ้นมาแล้วฮะ
ใช่ค่ะ
เลย
พวกแอปจองตั๋วต่างๆ เช่นพวกเอ่อ Trip Agoda Booking นะคะ หรือ Traveloka ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่ช่วยเป็นตัวช่วยที่จะทำให้เราเนี่ยวางแผนในการท่องเที่ยวได้
โอ้ โหบอก
ไม่อาจารย์หมวยและอีกอันนึง คือพอเราใช้แอปพลิเคชันเทคโนโลยีพวกเนี้ย
ค่ะ
อืม
มันมีส่วนลด มันมี
ใช่
โอ้โห
คูปอง
เช่น
เร่งตัดสินใจซื้อมาก
มันทำให้เราต้องไปต่อใช่เช่น
อืม
booking dot com
Booking เสร็จปุ๊บเราต้องไปใช้โรงแรมต่อ
ใช่
เราต้อง
อ่า
ค่ะ
ไปทานอาหารต่อ
มีจองรถเช่าด้วย
ใช่ไม่หยุด่ค่ะ
ใช
บอกเลย
โอ้โหไม่หยุดบอกเลยว่าการท่องเที่ยวสมัยนี้นี่ง่ายขึ้นเยอะเลยใช่ไหมอาจารย์หมวย
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็ใช่ค่ะ
นำเทรนด์มาก
ของ booking dot com นะคะ Future of Travel Report นะคะปี
อือฮึ
สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยพบว่าเทรนด์การท่องเที่ยวนะคะ ทางทางเชิงดิจิทัลค่ะ หรือว่า Virtual Tour แล้วก็ Metaverse Experience นะคะกำลังได้รับความนิยมในกลุ่มวัยรุ่นด้วย
ก็คือเที่ยวในโลกเสมือนใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ ก็คือใส่อาจ
อ่า
กลุ่มวัยรุ่น
จะเป็น ใช่กลุ่มวัยรุ่นเริ่มใช้กันเยอะ
จริง ก็พวกเราก็เที่ยวอยู่คือถ้าเราดูในอินฟลูเอนเซอร์หลายคนในใน
ใช่
YouTube เนี่ยก็จะมีการท่องเที่ยวในต่างประเทศโดยจับ Google Map แล้วก็ค่อยๆดูไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
อ่ามีแบบนี้แล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อ จะได้เหมือนเสมือนจริงว่าเราไปที่นั่นจริงๆ
เหมือนเหมือนว่าได้ไปเที่ยวจริงๆ
ใช่ค่ะ
ว้าว
ใช่
จะบอกว่าในที่สิงคโปร์เริ่มใช้กันอย่างแพร่หลายแล้ว
เออ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวลองดูลองดูกันว่าในประเทศไทยเนี่ยเราจะใช้กันแพร่หลายหรือยังนะคะ
ใช่อย่างอย่างแบบพิพิธภัณฑ์บางที่เนี่ยก็เป็น virtual tour ละให้เข้าไปดูละอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อเห็นเห็น
ค่ะ
อ่า
บางอันเป็นสถานที่สำคัญ
ใช่
ใช่ค่ะ
ก็ให้เข้าไปดูแบบเนี้ยคือการเข้าไปดูแบบเนี้ยมันรู้สึกว่าทำให้เราเนี่ยเหมือนเข้าไปในสถานที่จริง
ใช่ดีกว่าสไลด์เว็บอืม
มากกว่าภาพนิ่ง มากกว่า
อืม
ใช่ถูกต้องครับ
ภาพนิ่งอืม
ใช่ค่ะ
เลิศ
อย่างในประเทศไทยเราหนีไม่พ้นค่ะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ ก็เริ่มทำขึ้นมาค่ะ แล้วก็พาไปเที่ยวจังหวัดสำคัญได้แก่จังหวัดแพร่
เที่ยวไหนคะ
จังหวัดสระแก้ว จังหวัดจันทบุรี จังหวัดนครราชสีมานะคะ จังหวัดลพบุรี จังหวัดพัทลุง จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
โอ้โห
โอ้จริงๆเนี่ยแต่ละจังหวัดทั้งเก้าจังหวัดเนี่ยเป็นจังหวัดแห่งเมืองท่องเที่ยวมากๆ
ใช่ค่ะ
ใช่
ากๆ
ใช่
แล้ว
เลยเนาะ
ค่ะ
ไม่แล้วบางจังหวัดอาจารย์นุ่นยังไม่เคยไปนะอ่ะ
เออ ก็ไป virtual tour ก่อน
ใช่เดี๋ยวจะไปเวอร์
ไปดูก่อน
อืม
ใช่แล้วบาง
อ่า
ซึ่ง
จังหวัดยังไม่เคยไป
ถ้าเราชอบแล้วเราค่อยเอาตัวเองไปอยู่ในที่จริงอ่า
ใช่แล้วโหถือว่าดีมากๆอืม
ใช่ค่ะ ไปลองส่องก่อนซึ่งในทางภาคใต้สมมุติว่าเอ่อใต้อยู่ไกลใช่ไหมคะ
อ่า
อาจจะลองไปดูของตัว วี อาร์ ก่อนว่า
อืม เป็นยัง
น่า
เป็นยังไง
ไงใช่แล้ว
น่าสนใจไหม
อ๋อแล้วเราค่อยไปเจอของจริงเราก็จะไปอารมณ์ร่วมมากขึ้นเนาะ
อ่า ใช่ค่ะ
อืมน่าสนใจมากค่ะ
จริงจริงใช่ครับ
น่าสน
นอกนอกจากนี้นะคะก็ยังมีแพลตฟอร์มการท่องเที่ยวเสมือนจริงค่ะ หรือที่เราน่าจะพอคุ้นๆกันอยู่
อะไรคะอาจารย์หมวย
นะคะชื่อว่าสยามที่รักโอ้ยชื่อแบบชื่อเพราะมากนะคะ
อ๋อ มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงฮะ
สยามที่รักค่ะที่นำเทคโนโลยีนะคะ เข้ามาพัฒนารูปแบบการท่องเที่ยวค่ะ ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ โดยได้รับการสนับสนุนภายใต้โครงการนวัตกรรมแบบเปิดด้านเศรษฐกิจโหสามชายแดนภาคใต้เนาะก็
อ๋อสนุก ใช่น่าจะช่วยกระตุ้น
ค่ะ
อืมอืมอืม
เศรษฐกิจ
อ่าฮะ
ใช่เพราะว่าได้มีโอกาสที่ไปติวที่
อืม
UTCC นะคะ แล้วก็ลงไปที่ปัตตานี ก็เป็นจังหวัดที่มีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจ
ค่ะ
แล้วก็รวมไปถึงวัฒนธรรมที่หลากหลายด้วย
เมืองเขาสวยเนาะจริงๆอืม
สวยค่ะเป็นการสะพัดเงินในเรื่อง
อืม
อืม
ของแหล่งท่องเที่ยวไปด้วยค่ะ
โอ้โหดีมากเลยเทคโนโลยีนะคะเมื่อกี้ค้างไว้ของอาจารย์นุ่น
อืม ใช่
ค่ะ
เรื่องอะไรคะอาหารการกิน
อ่า
เขาไม่ยอมอ่ะ <laughs> ยังไง
ไม่ยอมนะคะ
ขอไปอาหารการ
ดี
คืออาจารย์หมวยจะไปเที่ยวเทคโนโลยีจะยังไงก็แล้ว
กินก่อน
อืมเรื่องกินเรื่องใหญ่
แต่นะคะ ขอแวะมาที่เรื่องกินนิดนึงนะคะแล้วเชื่อไหมคะว่า Euromonitor International สองพันยี่สิบสี่ นะคะ
อืม
ค่ะ
บอกว่าเทรนด์อาหารไม่ว่าจะเป็น functional food หรือว่าอาหารที่เสริมสุขภาพต่างๆกำลังมาแรงวันนี้เอามาฝากกันค่ะอ่ะมีอะไรบ้างเดี๋ยวลองดูว่าทานกันหรือเปล่าอัน
เนี่ย
อ่
อืม
แรกนะคะที่จะเอามาฝากกันคือเรื่องของปลาแซลมอนค่ะ
า ค่ะ โหทาน
โอ้โหของชอบเลย
ทานบ่อยมาก
อืม
อาจารย์เบสทำหน้าแบบนี้
ค่ะ
ต้องนิ่งเลย <laughs> อันนี้ต้องนิ่ง
อาจารย์เบสอาจจะไม่ทาน
ไม่ได้ทานปลาแซลมอน
อ่าแต่ทีนี้นะคะเราชอบกันแต่รู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในปลาแซลมอนเองนะคะมีกรดไขมันนะคะโอเมก้าสาม
อืม
เราไม่ใช่กินเพื่อความอร่อยอย่างเดียวนะคะเพราะกรดไขมันโอเมก้าสามเนี่ยช่วยเรื่องของความจำค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
และสามารถทำให้เราเนี่ยโฟกัสงานที่เราทำหรือเรียนได้มากขึ้นซึ่งบางครั้งเนี่ยเราไม่รู้ตัวว่าทำไมเราถึงโฟกัสเราอาจจะกินปลาแซลมอนก็ได้นะ
ใช
อ่ะเป็นยังไงดูดีแล้วนะคะแล้วก็
่
อืม
ของอาจารย์เจสนิดนึงค่ะทายซิว่าอะไร
คิดว่าน่าจะเป็นอย่างที่ชอบมาก
อืม
snack เหรอ
ช็อกโกแลตอยู่ในนั้นไหมคะ
มีดาร์กช็อกโกแลตด้วยคือ
อ่
โอ
เรารู้สึกว่า
า
้
ถ้าเราทานช็อกโกแลตเนี่ยจะทำให้เราอารมณ์ดี
อ่
ฮะ
ถูกไหมคะแต่
ค่ะอ่า
า
ว่านิดนึงค่ะถ้าเราทานดาร์กช็อกโกแลตที่
ใช่ใช่
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป
ค่ะ
ครับ
มันจะทำให้เราเนี่ยในเรื่องของความจำและสมาธิด้วย
โอ้ดีมากๆ
อ่
อ่
เลย
นะคะทุกคนอาจ
า
า
จะมองว่าอาจารย์นุ่นพูดยากจังเลยแซลมอนดาร์กช็อกโกแลตจะทานที่ไหนมาแล้วค่ะหาง่ายๆเลยค่ะไข่
อืม
อ๋อ
จบไหม
เอาจริงใกล้
จบเลย
ไข่
ตัวนะ
อ่ะจบเลย
ใช่แล้วทุก
ว่าไป
ค่ะ
คนทานไข่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นไข่เนี่ยเป็นแหล่งของโคลีนค่ะที่อุดมสมบูรณ์เพราะฉะนั้นเมื่อทานไข่แล้วเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยนะคะ
อืม
มีสมาธิแล้วก็สามารถโฟกัสงานได้อีกแล้ว
อ่
เยี่ยมไปเลย
นะคะแต่
า
ค่ะ
นิดนึงนะคะว่าด้วยวัยอย่างเราอาจจะต้องดูปริมาณที่ทำไมคะเหมาะสมด้วย
พอเหมาะเอออืม
พอดีนะฮะถ้าถ้าวัยอย่างอาจารย์เนี่ยสี่ท่านเนี่ยคอเลสเตอรอลพุ่งแล้วแต่ถ้าเป็นวัยน้องๆนะฮะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดู
จัดการเลยค่ะเต็มที่อ่า
ใช่แล้วค่ะถึงแม้จะมีแหล่งโคลีนมากก็ตามนะคะห
ค่ะ ค่ะ
<laughs> อืม
รือว่าช่วยเสริมอาหารต้องกินปริมาณที่เหมาะสมในแต่ละช่วงวัยอายุด้วยค่ะแล้วก็ส่วนขนมขบเคี้ยวอีกอันนึงที่ไม่ได้พูดถึงนอกจากดาร์กช็อกโกแลตแล้วนะคะคือถั่วและธัญพืชค่ะที่ตอนนี้หลายๆที่หาซื้อได้ง่ายไม่ว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อต่างๆนะคะก็ถือว่ามีประโยชน์เหมือนกันนะคะสุดท้ายขอทิ้งท้ายไว้นิดนึงที่เรา
อ่าฮะ ฮะ
ค่ะ
ชอบทานกันอะโวคาโดค่ะ
โอ้ยอะโวคาโด
โอ้โหคิดถึงเพลงเลย อะโวคาโด
ไม่ใช่แล้วค่ะอะโวคาโดเป็นผลไม้จนหมวยชอบทานคือบางคนเนี่ยไปทานอะโวคาโดเคยกินไหม
ใช่ค่ะชอบทานมาก ค่ะ
ไม่เคย
ชอบอะโวคาโดปั่น
เขาทานแต่มะม่วง
อ่า
อุ้ย
สีเขียวๆเหมือนกันใช่ไหมคะอะโวคาโดค่ะอะโวคาโดเนี่ยช่วยเรื่องอะไรจันหมวย
ค่ะ ช่วยในเรื่องของบำรุงสมองด้วยใช่ไหมคะ
อ่ะบางคนคิดว่าเรื่องของไขมัน
อ่า
อ่า
นะคะอันนี้ก็เป็นอันนึงนะเรื่องของอะโวคาโดเนี่ยคือทำให้
อ่า
ค่ะ
สมองพอเราทานแล้วเนี่ยสมองเราก็คือจะปลอดโปร่ง
ค่ะ
อ่าฮะ
อ่าปลอดโปร่งพร้อมทำงานแล้วก็รับวันใหม่นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดที่เอามาฝากกันไม่ว่าจะเป็นปลาแซลมอนไข่ดาร์กช็อกโกแลตถั่วธัญพืชนะคะก็ขอโน้ตไปนิดนึงว่าต้องทานในปริมาณที่เหมาะสมไม่ว่า
อืม
อืม
ค่ะ
เทคโนโลยีจะก้าวไปยังไงก็แล้วแต่นะคะแต่ขอให้ทุกท่านนะคะอย่าลืมทานอาหารที่เป็นประโยชน์ด้วย
ค่ะ
ใช่อันนี้ก็
ค่ะ
เป็นยังไงปังไหม
เป็นการดูแล อ่า
เออครบห้าหมู่นะ
ทานแล้วก็เรารู้ด้วยนะว่ามีประโยชน์อะไร
จริงๆจบรายการได้เลยเนี่ย <laughs> ก็บอกว่าเป็นการดูแลภายในเนาะ
ใช่ <laughs>
ใช่แล้ว
เพื่อให้ภายนอกแล้วก็ผิวพรรณมันดี
โห
นะซึ่งภายนอกเนี่ยต้องยกให้อาจารย์เจนละ
ค่ะ
อ่
มาอีกแล้วสุ
อ่
า
ดสวย
าเดี๋ยวปิดเองสวยๆให้อาจารย์เจนก่อน
อ่ะพอพูดถึงเรื่องสุขภาพแล้ววันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการแต่งหน้ากันดี
ใช่
โอ
กว่าค่ะ
เขาค้างไว้เรื่องของลิฟต์
อ๋อ้ อ่าอ่าอ่ามันเป็นยังไงครับ
ใช่ใช่
ค่ะ
ปัญหาของลิฟต์
ปกติเมื่อก่อนนะคะทุกท่านเป็นไหมเวลาเราไปเดินตามห้างสรรพสินค้าเวลาเราช้อปปิ้งแล้วเราลอง test เครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยกับ
กับมือ มันต้อง
อ่า
ค่ะ
test กับมือ
มือ เจ๊เคยเห็นบางคน
กำมือกับแขน
test กับหน้าเลย
โ
มันถือเป็นอะไรที่
โอ้
ห
อันตรายมากนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ค่ะเราก็เลยสามารถใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า เอ อาร์ Try On นะคะซึ่งเอ
ว้าว
อาร์ Try On เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์อย่างเช่น
อืม
Sephora เองนะคะหรือว่ากลุ่ม L'Oreal นะคะ Gucci นะคะใช้แอปพลิเคชันในการสร้างฟิลเตอร์นะคะให้เราเนี่ยสามารถทดลองสีลิปสติกสีอายแชโดว์สีแป้งอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็คือสีลิปสติกของแบรนด์เขาเลยใช่ไหมคะที่ก่อนที่เราจะเลือกซื้อ
บนหน้าเราได้เลย ถูกต้อง
อ่าทีนี้มี่มีใครไปเลือกลิฟต์แล้วแบบลองทดลองกับแขนแบบหลายๆสีไหม
ใช
เป็น
เออ
เป็น
มีมี
ใช่ไหมอย่างอาจารย์เบนมีมีเพื่อนเวลาไปลองลิฟต์ทีนี่ก็คือแขนยาวเท่าไหร่นี่ก็หมดนะจริงๆไปถึงแขนเพื่อน
อันนี้ไม่ต้องแล้วไงก็คือมี
เออ
เอ อาร์
ก็ลอง
ค่ะ
ใช่
เลยนะก็ไม่ต้องเปื้อนมือแล้ว
อืม
ใช่แล้วไม่ไม่ใช่แค่เครื่องสำอางเท่านั้นนะคะจากสถิติของ Shopify เขาก็บอกว่าในแพลตฟอร์มของแบรนด์ที่ใช้ เอ อาร์ Try On เนี่ยสามารถเพิ่มยอดขายได้ถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์
โห
และรู้ไหมคะว่ากลุ่มเนี่ย
มันเร่ง
อืม
ที่ช้อปปิ้ง
อัตราการซื้อใช่ไหมอาจารย์เจสพอใช้แล้ว
ใช่
เออ
สวยมันก็เร่งอัตราการ
ค่ะใช่
ใช่
ซื้อของผู้บริโภค
ใช
ใช่
ถูกเห็นรู่ปแล้วสวยซื้อเลยดีกว่า
โอ้อันนี้สีเหมาะกับหน้าเราใช่
อืม
ถูก
ใช่
อืม
ไหมอ๋อ
ต้องและกลุ่มที่ช้อปปิ้งเยอะที่สุดเนี่ยก็คือ
ฮะ
Gen Z นั่นเอง
อ
อ่ะ
นะคะ
่า Gen Z เรา
จริง
อืม
Gen เราก็
ก็คือวัยอย่างเราเรา
Gen Z นะ
Gen Z
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยววัยอย่างเราไป
ไม่ใช่แล้ว
ไปช็อปบ้าง
อ่าใช่ค่ะ
นะคะเผื่อจะได้มี gen อื่นที่ไม่ใช่ Gen Z ขึ้นบ้างอาจารย์หมวย
ใช่เดี๋ยวเรา
อ๋อ
ใช่
ไปไปเขาเรียกอะไรนะแบ่งฐาน
ใช่
อ่าแล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องเครื่องสำอางนะคะ
อ่า
รวมถึงเรื่องของแฟชั่นเสื้อผ้าก็สามารถใช้
ค่ะ
เอ ไอ Try On ได้เช่นกันนะคะ
อ่
อ๋อ
อย่างเช่น
ดีจัง
า
อันนี้
แว่นตา
เลย
สำคัญนะอืม
กันแดดนะคะอาจารย์นุ่นเคยไหมคะใช้
ค่ะ
เอ อาร์ Try On ลองแว่น
ใช่ค่ะ คือที่ละที่ใช้มาล่าสุดเนี่ยมันมีบางแบรนด์ที่ไปทดลองแว่นว่าเราใส่แบบไหนบางทีเราหน้าใหญ่ใส่เหลี่ยมใส่กลมอะไรอย่างเงี้
อืม
ค่ะ
อ่าใช่ใช่
ยค่ะอันนี้คือเธอเคยลองแต่ว่าตอนนั้นก็คือยังไม่ได้แบบแพร่หลายมากเหมือนไม่
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้มี
ค่ะ
success เท่าไหร่เออ
หลายแบรนด์อย่างเช่น Ray-Ban นะคะ Gentle Monster อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หรือแม้แต่กระทั่งของ
อืม
Gucci เนี่ยก็ยังมีเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
เอ้ยบอกเลยว่าเขาปังนะเนี่ย
ถือว่าทันสมัยมากๆเลยนะคะ
ต้องไปลองใช้แล้ว
ใช
ใช่
่
อืม
ค่ะ
ค่ะ เอ อาร์ Try On มีแล้วอยากรู้ว่าเรื่องดูดวงเนี่ย มีเรื่องของ เอ ไอ มาช่วยไหม
ไม่เขาอยากปิดท้ายไง
โอ้ยสายม
เอาปิดสวยๆไง
ู นะ
ไม่
อืม
คะอาจารย์เบสสายมู
แต่บอกว่าอยากจะบอกว่า เอ ไอ อ่ะเคยใช้แล้วนะ เรื่องดูดวงอ่ะอันนี้จะ
อืม
อ่าอ่า
ปังขนาดไหนอ่ะ
เดี๋ยวต้องมาดูก่อนอยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองคอมเมนต์มารู้จักแอป You Destiny ปะอ่าแอป You Destiny เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มดูดวงเอาจริงๆแอปเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากมูลค่า
ค่ะ
ยังไม่เคยเลย
ตลาดของความเชื่อไง
อ๋
เท่าไหร่
อ่ามันมากกว่าหมื่นล้านนะตั้งแต่ปีหกหกแล้ว
อ หุยเยอะ
แล้วมัน
โอ้เยอะ
มากอ่ะ
ก็คาดการณ์ว่ามันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะว่า
ค่ะ
เราเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ได้ด้วยพระแม่
ใช่หนึ่งในนั้นก็คือมีเรา
ค่ะ
มีเราอยู่ในนั้นหนักๆเลย
มีเราแล้วหนึ่งในนั้น
ใช่แล้ว
<laughs> ด้วยพระแม่อ่ะแอป
ด้วยเออ
You Destiny เนี่ยมันมี เอ ไอ ตัวหนึ่งชื่อ เอ ไอ Astrology
ทำอะไรได้
อืม
ซึ่งเอไอ Astrology เนี่ยมันประกอบไปด้วย
บ้างอาจารย์เบส
สิบสอง ฟีเจอร์
โอ้
โอ้เยอะนะ
อืมซึ่งอันนี้มาเล่าไม่ได้ขายของนะฮะไม่ใช่เซลล์
เยอะเยอะมาก
ไม่ได้รับตำแหน่งช่างเชื่อมนะฮะก็คือ สิบสอง ฟีเจอร์เนี่ยมันประกอบไปด้วยการดูดวงหลายขนาดมากๆ อยากจะเปิดจักรวาลเปิดดวงดูพรหมลิขิตดูโง่เฮง
ดูตัวเลขดูความรักดูการ
อืม
ได้
งาน
ได้หมดเลยใครเชื่อเรื่องตัวเลขหรือเชื่อเรื่องสีเชื่อเรื่องตัวอักษรได้ทุกสิ่งอย่างบนโลกใบนี้
ว้าว
โอ้โห
อ่า ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็มันอาจจะมีคอมเมนต์นิดนึงว่าเฮ้ยมันจะ
เดี๋ยว
ค่ะ
disrupt อาชีพหมอดูหรือเปล่า
ใช่แล้วหมอดูทำอะไรอ่ะ
อ่าใช่ใช่กำลังคิดในใจเลยอ่ะ
เพราะว่า อ่าถ้าเราดูในเรื่องของตลาดพฤติกรรมผู้บริโภคเราก็จะพบว่า
อือหือ
อืม
ผู้กันเขาเรียกว่าพฤติกรรมผู้บริโภคบางกลุ่มเนี่ยก็ยังชื่นชอบการดูดวงกับหมอดูอยู่
ค่ะ
อืม
อ่าบางคนชอบไปถึงสถานที่
face to face
อื ม
อ่าบางคนชอบดูดวงออนไลน์อ่าเราเห็นไหมมีดูดวงออนไลน์กับหมอดูอยู่แล้วก็เดี๋ยวนี้มันก็เริ่มปรับมาเป็น เอ ไอ แล้ว
อืม
ตลาดมันก็จะถูกแบ่ง segment เรื่อยๆก็ถือว่าเป็นการพัฒนาในอุตสาหกรรมความเชื่อเนาะด้วย เอ ไอ
ค่ะ
อ่ะปังปะล่ะ
น่า
ปัง
ปังปัง
สนใจ
มาก
อ่ะ
ไม่แต่ว่าจริงๆของอาจารย์เบสเนี่ยน่าจะตอบโจทย์เนาะสำหรับคนแบบอย่างพวกเราอย่างเงี้ยทำงานเลิก
มากนะคะ
ค่ะ
ดึกแล้ว
ค่ะ
คือบางครั้งเนี่ยถ้าเราไปแบบ
อืม
onsite เนี่ย
อืม
อ๋อ
หมอดูปิดแล้ว
ลำบาก
ใช่แต่พอมีอย่างเงี้ยเราสามารถดูได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
จริง
ใช่
ถูกไหม
อย่างอาจารย์เบสเนี่ยชอบกดอะดวงมากมีใครชอบเล่นอะดวงไหมคอมเมนต์มาหน่อยอะอะดวงในไลน์จะดู
ค่ะ
ไม่เคย
ดวงรายวันดูรายเดือนดูความรักวันไหนเงาๆก็อยากดูการงานวันไหนรู้สึกเงินขาดมือก็ดูการเงินดูทุกเรื่อง
ดูในไลน์ ค่ะ
ช่วยไหมสรุป
ก็ไม่ได้ช่วยแต่บางทีการดูดวงก็เป็น entertainment นะ
ค่ะ
ก็เอาความสุขไง
ลุ้นไง
ก็เอ่อลุ้นว่าปีนี้ราศีอะไรปัง
อ่ะ
ใช่
อ่า
อ่า
ใช่ซึ่งบอกเลยว่าปีนี้นี่ราศีอาจารย์เบสปังสุดๆสิงห์
ราศีอะไรคะ อ๋อราศีสิงห์
อ่า <laughs> บอกไปก่อน อันนี้ก็จะเป็นทั้งสี่เรื่องของทั้งอาจารย์ทุกๆคนนะ
ค่ะ
ชอบเรื่องไหนเนี่ยลองคอมเมนต์มาหน่อยใช่ไหมครับอาจารย์นุ่น
ค่ะ
ค่ะทั้งหมดนี้นะคะโอ้โหคือเรื่องราวดีๆนะคะทั้งใน
ค่ะ
อืม
และต่างประเทศที่เราสี่คนเอามาฝากกันนะคะเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะคะของอาจารย์นุ่นเกี่ยวกับการกินนะคะหรือเกี่ยวกับแฟชั่นความงามนะคะการใช้
อ๋อ
ค่ะถูกต้อง
เอไอนะคะในการใช้ลิปสติกนะคะอาจารย์เบสมาแล้วค่ะเรื่องของดูดวง สิบสอง ฟีเจอร์นะคะสุดท้ายอาจารย์หมวยนะคะเรื่องของการใช้แอปพลิเคชันใช้เทคโนโลยีต่างๆในการ
ค่ะ ท่องเที่ยวใช่
ท่องเที่ยวค่ะถือว่า
อ่า
ค่ะ
ครบจบในวันนี้เลยนะคะทุกคนถือว่าปังละกันเสมอกันนะคะแล้วก็ฝากเรื่องราวดีๆนะคะไว้ที่นี่ค่ะ
ค่ะ
UTCC Station ในรายการ UTCC Happy Life นะคะ
ไลฟ์
แต่อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆนะคะติดตามพวกเราด้วยนะคะ
กิ้งกิ้ง
ใช่ครับ แล้วเจอกัน อี พี ถัดไปใน UTCC Happy Life วันนี้ลาไปก่อนครับ
Happy Life
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ